เนี่ยคุณลอง search ใน YouTube เนี่ย search เครปป้าเฉื่อยเนี่ยคุณ
ฮะ
เก๋ไก่ฮะรอ 12 ชั่วโมง
โอ้โห
ซานแบรี่ฮะทุกคนนะ22 ชั่วโมงการนิด
อ่า 8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงไปลองเครปป้าเฉื่อย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาด้วย1แผ่นเนี่ยป้าใช้เวลานานเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะแอบจับเลยเปิดมานานกว่า20 ปีมีให้เลือกถึง25 ไส้ราคาเริ่มต้นที่30 บาททำไมมันถึงต้องนานครับคุณป้า
อ้าวก็รอให้แป้งกรอบไง
อันนี้คือจุดเด่นนะ
อ่า
จุดเด่นของเครปป้าเฉื่อยเขานะหมูหยองพริกเผายอดฮิตนะมึง
ก็ใช่ไงหมูหยองอร่อยนะ
เออ
หมูหยองพริกเผา
เอาไหมเนี่ยหมูยอพริกเผา
อร่อยไหมอ่ะถามพี่บังเลย
อร่อยไหมพี่ อร่อย <laughs> อร่อย
ลองของคุณไหม
อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย
กรอบไหมของคุณยังกรอบอยู่ไหม
กรอบดิ
อื้อหือ
ไป
ฮะ
กินต่อ
โอ้ ไปก่อนเนี่ยอันนี้มันก็มันร้านสองแล้วนะเนี่ยมาต่อเนี่ย
เออ เนี่ยเราอยู่ร้านส้มตำนะตอนนี้ไม่ใช่ร้านพี่ด้วยเนี่ยกินเขาเสร็จเนี่ย
เออ
ถ่ายคลิปดิชีวิตยูทูบเบอร์ไงสายกิน
เหรอ
ตะลุยกินจู
โอ้โห
โอ้เราล่ำลาจากวงการนี้ได้ไหม
เออใครสอนทำสายนี้เนี่ย
เออไปอะไรเบาๆบ้างไหม
เออ
เออเบานิดๆหน่อยๆอ่ะ
เอ้ยมันมีเบาๆอ่ะ
เบาๆเหรอเป็นพวกของหวานไหมไอติมไหมไอติ
เออ ติมเหรอ
เอ้ย
มถ้วยยักษ์
โอ้โหเบาตรงไหนเนี่ย <laughs> มันกลับมันหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย
มือนี้ผมนั่งดูถ่ายดูเล่นๆว่าแถวนี้มันมีอะไรบ้าง
ครับ
ลาดพร้าววังหินเนี่ยจริงๆมันจะมีร้านเครปในตำนานอยู่นั่นก็คือเครปป้าเฉื่อยครับทุกคนครับ4 ปีที่แล้วดังมาก YouTube ทุกช่องก็ต้องไปถ่าย
ใช่
ซึ่งเป็นที่แน่นอนก็คือช่องกูไม่ได้ไปถ่าย
เราก็เฉื่อยเหมือนกันตอนนี้ <laughs>
ซึ่งตัวผมมันยังไม่เคยกิน
เออผมก็ไม่เคย
เคยไหม
ยัง
เนี่ยคุณลอง search ใน YouTube เนี่ย search เครปป้าเฉื่อยเนี่ยคุณ
ฮะ
เก๋ไก่ฮะรอ 12 ชั่วโมง
โอ้โห
ซานแบรี่ฮะทุกคนนะ22 ชั่วโมงการนิด
อ่า 8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงอันนี้คือเมื่อ4 ปีที่แล้วครับมันดังถึงขนาดนั้นเลยต้นตำรับเขาอยู่ตรงโชคชัย 4ชื่อเสียงเรียงนามหนึ่งคือรอคิวก็นานแล้ว
อ่า นานมาก
แล้วป้าก็ยังทำนานอีกซึ่งพวกเราเนี่ยยังไม่เคยไปกินแต่ที่รู้ๆคือเขาบอกว่าแป้งอร่อยมากกรอบมากป้าเฉื่อยเคฟยักษ์กินจุ
นี่ ฮะ โอ้โหงั้นก็ไม่น่าลองแล้วนะถ้าได้ยิน
ไม่รอยันปีใหม่เลยเหรอ
เออ
จะเอายักษ์ขนาดนั้นนะ
โหกว่าจะสุกหมดอะนะ
เออ
เบาๆไหมวันนี้เบาๆไหมร้านเคปป้าเฉื่อย
ครับ
ที่ได้ฉายาว่าสั่งชาตินี้ได้กินชาติหน้า
อ่า
เออ
ลองดูดิปี 2023 เนี่ย
นะ
เราไปเนี่ยชาตินี้เนี่ยคุณจะได้กินไหมอัปเดตให้คนได้ดูกันด้วยว่าตอนนี้ยังต้องรอคิวอยู่ไหมนานอยู่ไหม
ใช่ อ่า โอ้โห อันนี้ก็ดูเขารีบกว่าเราอีกนะ <laughs> คือแบบอ่ะ เนี่ยก็รู้ตัวด้วยนะ
ถามดิลองถามเขาว่าเคยกินป้าเฉื่อยปะ
เออ
สัมภาษณ์ดิ
โอ้โห
ถ้าเคยก็จบเลยนะ
ผ่าด้าไปแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่ารถตรงนี้เขาให้รถเข้ามาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
อ่า
คุณ เคยกินไหมเนี่ยป้าเฉื่อยเนี่ย
ไม่เคย
รู้จักไหมเครปป้าเฉื่อยเคยได้ยินไหม
รู้เวสเกตก็มีเซ็นทรัลอ่ะ
เอ้ยอันนั้นมันเป็นสาขาแบบไม่ต้นตำรับดิ
เนี่ยเคยกิน
คุณต้องไปเจอป้าแกเองดิ
อ้าวเหรอ
ตอนนี้ป้าแกย้ายไปอยู่แถวแถววังหินไปลองเครปป้าเฉื่อย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาด้วยหนึ่งแผ่นเนี่ยป้าใช้เวลานานเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะแอบจับเลยแอบจับเวลาเลยไปอัปเดตกัน 2023ขึ้นรถฮะขึ้นรถ
อืม ครับ
แล้วถ้าเดี๋ยวนี้ป้าเขาทำเร็วแล้วทำไงวะ
ไม่รู้เรียกปลาแบเรียเลน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแกทำเร็วก็เป็นเรื่องนะแกชำนาญแล้วอะดิ
มันจะได้คอนเทนต์อยู่ปะวะ
ก็ป้าเฉื่อยพัฒนาไง
นี่ฮะทุกคนแต่ว่าดูจากข้อมูลเขาบอกว่าเปิดมานานกว่า 20 ปีมีให้เลือกถึง 25 ไส้ราคาเริ่มต้นที่ 30 บาทที่ผมดูจากรีวิวมาเนี่ย พวกไอ้นูเทลล่า ฝอยทองอะไรเงี้ย นะอันนี้คือทีเด็ดของป้าไงนะ
น่าสนใจเออ
เนี่ยไปไปไปลูกพี่เติมน้ำตาลหน่อย ทุกคนครับตรงนี้คือโครงการพลาซ่าลากูน
อืม
มันจะมีแม็กแวลูอยู่ด้านหน้าทุกคน
อืม
มีลานจอดรถตรงนี้
อืม
แล้วก็แม็กแวลูอยู่ด้านหน้าติดกับไอ้ตรงถนนลาดพร้าววังหินเลย search ง่ายๆคือโครงการพลาซ่าลากูนล่าสุดมีคอมเมนต์ถ้าไม่บอกสถานที่ให้ชัดเจน
อ่า
ยังจะให้ไป search จาก Google อยู่ก็คงเลิกติดตาม
อ๋อ
เพราะว่าไม่ถนัดใช้ Google ค่ะ
ทำไมต้องกางแผนที่โลกมาเลยไง <laughs> แล้วจิ้มเลยเหรอแมนนวล
นี่ตรงนี้
เอ้าผมว่าประมาณนี้แหละ
และคือ
เอออย่างเงี้ยเหรอ
ทุกคลิปนะเราก็บอกสถานที่หมดนะ
อ่า
ไม่มีคลิปไหนไม่บอกนะน้อยมากนะ
ใช่แล้วชัดเจนด้วย
ยกเว้นลืมอ่ะ
เออ
อืม
แต่ทุกคลิปเนี่ยคือบอกหมดว่าอยู่ตรงไหนมายังไงอยู่บนถนนเส้นไหน
ครับ
ครับ
โครงการไหนพี่ดูข้าม
เออ
เออ
บอกไปแล้วแต่พี่ดูข้าม
ไปสคริปต์มาดิ
เออคลิปกอไง
เออ
หลังจากนี้เราใส่ Google Map ไหม
เป็นภาพเหรอ
แต่พี่เขาไม่ถนัดใช้ Google ไง
เออ
เออ
เราต้องใส่เป็นลิงก์ให้เขากดปุ๊บถึงปั๊บเลยอะ
เราต้องบรรยายอ่ะเราต้องบรรยายละเอียดใต้ description
โอ้ยต้องเดินมาแต่บ้านเลย
เออ
เออ
ต้องเขียน
เอาคุณ
บ้านใคร
ว่าไง
บรรยายคุณมาบรรยายให้ละเอียดเลยเร็วเดี๋ยวพี่เขาเลิกติดตามเราละเอียดเลย
เออไหน ลองดูดิมันบรรยายละเอียดมันยังเป็นยังไง
เร็วเร็วหนึ่ง sub นะเว้ยคุณเดี๋ยวเขาเลิกติดตาม
แต่ละคนผมก็ไม่รู้เขามาจากเส้นไหนไง
เอาถามพี่เขาดิ
ที่มาจากเส้นไหนกันบ้างครับ
คุณลองสมมุติอ่ะถ้าสมมุติมาจากตรงนี้อ่ะยังไง
เขาน่าจะมาจากทางนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
ก็
เดาเลยเดา
อืม
ไป
ถ้ามาจากเกษตร
พี่เขามาจากเกษตร
ก็เลี้ยวขวาลาดพร้าววังหินแล้วก็ตรงตามทางมาอย่างเดียวเลย
อืม
อันนี้คุณบอกทุกคลิปไหมอ่ะบอกพี่เขาไปดิเราบอกทุกคลิปนะ
บอก
อืม
นี่ครับทุกคนน่าจะอยู่ในซอยนี้ไหม
ในนี้เลยเหรอ
จากคำบอกเล่าพี่เขา
บอกแล้วอยู่ตรงข้างๆร้านทำผม
เดี๋ยวพี่แลมเบต้า
ข้างๆร้านทำผม
ใช่
เอ้ยถึงแล้ว
ตีเป็นก้าวก็ประมาณ20 เมตร
เอ้า
ตีเป็นเมตร
นี่ไง
แล้ว
อ๋อ 5-6 ห้องเอง 5-6 ห้องจากด้านหน้าครับเข้ามาเลยคุณ เคปป้าเฉื่อย
ถึงแล้วนี่
คุณลองโผล่เข้าไปบอกป้าขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมครับ ขอถ่ายคลิปวิดีโอหน่อยได้ไหม
นี่
ได้
โอ้โหมีคนทำ
หอมนะ
หอมเลยอะเดินเข้ามา
เขามากลิ่นแบบ
หอมแป้ง
เหมือนคุณอยู่พวกร้านเบเกอรี่เนยสดอะไรเงี้ยนะ
เบเกอรี่เออ ใช่
หอมมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ป้า
สวัสดีคร
ค่ะ
เจสวัสดีครับป้าเจสวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขออนุญาตรบกวนนะครับป้าจ๋า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้คนยังรอคิวเยอะอยู่ไหม
นี่
อ๋อไม่ค่ะ
ครับ ตอนเย็นๆแล้วครับตอนเย็นๆมีคิวไหม
ก็ มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยแต่ก็ยังมีรออยู่
อ่ะ วันธรรมดาไม่ค่อยรอเท่าไหร่ถ้าวันหยุดนะคะ
อืม
มาได้เลย
เออ
คนที่เคยแบบอยากกินเมื่อ4 ปี3 ปี2 ปีที่แล้วนะ
ตอนนั้นเยอะนะ
แต่รู้สึกว่าโอ้โหรอคิวไม่ไหวอะไรเงี้ย
นานเกินนะดิ
รสชาติป้ายังเหมือนเดิมนะตามมากินได้ครับทุกคนครับแล้วก็วิธีการสั่งหนูต้องยังไงครับคุณป้าจ๋า
อ๋อก็ เขียนชื่อในเล่มอะฮะในเล่มเขียนชื่อแล้วบอกจำนวนว่าจะสั่งกี่ชิ้น
อ๋อเขียนในสมุดนี้คือจองคิวก่อน
อ่า
จองคิวว่าชื่ออะไรสั่งกี่ชิ้น
อ่า
แล้วก็ในกระดาษเล็กๆก็คือสั่งเมนูอะไรไส้อะไรอย่างนี้เนาะป้าเนาะนี่ครับทุกคนเราดูเมนูกัน
อ่า
แป้งเปล่าเนี่ยครับแป้งเคฟคือ40 บาท
อ่า
นี่ราคา40 บาทนะ นี่ครับแป้งเปล่าคือ40 บาทนะครับผมแล้วก็บวกตรงนี้เป็นไส้
ครับ
ว่าคุณจะใส่เป็นไส้อะไรท็อปปิ้งอะไรหน้าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถูกสุดก็คือ40บวก 10 50 บาทแลกกับรสชาติแบบตำนานนะ
40 บวก 10 นี่
ระดับตำนานโชคชัย 4 นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องน่าไม่น่าจะรอนานนะ
ป้าจ๋า
เออ
ช่วงที่ฮิตนี่คนรอนานที่สุดกี่ชั่วโมงครับเป็น10ไหมถึงเป็น10ไหม
บางคนเหรอรอก็เกือบอ่ะ
เฮ้ย ก็นานเลยแหละนานเลยแหละ
ทำไมมันถึงต้องนานครับคุณป้า
อ้าวก็รอให้แป้งกรอบไง
อันนี้คือจุดเด่นนะ
อ่า
จุดเด่นของเครปป้าเฉื่อยเขานะ
แป้งกรอบ
แป้งกรอบเขาบอกว่าแป้งกรอบแป้งอร่อยแล้วก็ทิ้งไว้นานก็ยังกรอบอยู่เพราะว่าเขาใช้เวลาให้มันอยู่บนเตาแบบนานอะไรเงี้ย
นาน อืม นี่ นี่
สั่งไหมว่าเราเอาอะไรไหม
สั่งไหม เอาดิ
เอาไหม
สั่งลองสั่งก่อนเรา
คุณสั่งอะไรเอาคุณบอกกล้องด้วย
เอานูเทลล่ากับเนยถั่ว
นูเทลล่าเนยถั่วอุ้ย
โอ้ ย
โอ้สองหวานน่ะปกติเขามีนิวเทลล่าแล้วนูเทลล่าเขาต้องท็อปปิ้งด้วยอาจจะฝอยทอง
เป็นของ
หรือกล้วย
ที่มี texture หน่อย
ถูกป่ะเพราะมันมีแบบไอตัวแยมๆไปแล้วไง
อืม เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเขาหวานปุ๊บ นูเทลล่าปุ๊บเนยถั่วปั๊บ
ลาดยางมาต่อย
โอ้โห
<laughs> เหนียว
ของคนบินคุณอยู่เท่าไหร่คุณบอกราคาคนดูด้วย
อ่ะ
นิวเทลล่าบวก30แล้วคุณไปเนยถั่วไหน
30
60
60
40 บาท
60 40 70 100
เออ
100ครับทุกคนครับนี่100 บาทนิวเทลล่าเนยถั่ว
โอ้โห
นะครับผมอ่ะ ของผมเอา นูเทลล่าฝอยทอง95 บาท
นี่
บิลผม95 บาท ของคุณอะไร
สกิปปี้
ทำไมมึงติดตามน้องโอลีฟหรือยังไง
แล้วก็เอาแอลมอนด์
เนยถั่ว เนยถั่วบอกแอลมอนด์ของคุณยังไงคุณยังไง
ทูน่าได้ไหม
ทูน่าอะไร
ทูน่าแต่ก็อยากได้
มึงไม่เอาอะไรน้ำเลยเหรอ
น้ำอยากได้นิวเทลล่าด้วยแต่อยากได้
มึงทูน่านูเทลล่า
ได้ไหม
ลองไหม
ลอง
เอาคุณจะลองไหมล่ะ
โปรตีนแล้วก็อยากกินนิวเทลล่ามันสละอ้าเหมือนกัน
ตอนแรกเราเขียนไว้5แผ่นเพราะอีกแผ่นหนึ่งอะผม กะจะถามคุณป้าว่าปกติมันมีอันไหนที่ลูกค้ามาสั่งแปลกที่สุดอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็มาแปลกแล้วนะ
ได้แล้ว
เอาลองนะทูน่า
นิวเทลล่ามีบลูเบอร์รี่ด้วย
เอาไหม
น่าสนใจอะ
บลูเบอร์รี่
เอ
บวกบลูเบอร์รี่
น่าจะเข้าอยู่
เข้าโรงพยาบาลนะใช่อยู่ ทุกคนครับของเกตเตอร์จะเบ็ดเสร็จที่100 บาทเป็นเกตเตอร์100ของนั้นเท่าไหร่
ได้3อย่างเนี่ย
อัลมอนด์
20
20เป็น90
บวกอีก10 บาท
กลัวไม่คุ้มหรือไง
จะเอาอีก10 บาท
บวกพริกเผาบวกพริกเผานะครับแล้วอย่างนั้นผมไปหมูหยองพริกเผา หมูหยองพริกเผายอดฮิตนะมึง
ก็ใช่ไงหมูหยองอร่อยนะ
หมูหยองพริกเผา
เอาไหมเนี่ยหมูหยองพริกเผา
อร่อยไหมอ่ะถามพี่บังเลย
อร่อยไหมพี่ อร่อยอร่อย
ก็นั่งรออันนี้ได้เลย
อ๋ออันนี้
นี่ไงนั่งรอกันเนี่ย
อ๋อนี่เหรออันนี้คือราคาเหรอ
เนี่ยเขาก็รอกัน
ก็คือก็ต้องรอให้แป้งมันกรอบก่อนถูกไหมครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแป้งกรอบ
ฉายาป้าเฉื่อยนี่ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะ
มาแล้วมาแล้ว
หลังจากผ่านไปเท่านี้ลงเนยแล้วครับทุกคนครับ
โอ้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
ลงเนยแล้ว
เอาจริงๆแล้วอะ
ลงเนยกับนูเทลล่า
นูเทลล่ามาแล้วนูเทลล่า
นี่ครับทุกคนเต็มแผ่นเลยนี่
ลงเนยถั่วใช่ไหม
เนย
ใช่ด้วยใช่ด้วย
เนยถั่ว
แอนพริกเผา
นี่เท่านี้ห่อแล้ว
ครับแล้ว6โอเค
นาทีครึ่งห่อแล้ว
โอเค
ปึ๊บ
ดูตอนเสร็จนะ
ปึ๊บชึบ
ไปแล้วใช้เวลาเดินไป เดินไปเอาอันนี้ นี่
มาแล้ว
artwork เขา
ตื้อปึ๊บ
ปุ๊บ
อันนี้อย่างนี้คือหนูได้เลยไหมหรือว่าคุณป้าต้องเอาไปพัดก่อนเมื่อกี้นี้เห็นหนู
ได้เลยได้เลย ไม่
เห็นพัด
ผมเห็นคุณป้าเอาไปพัด
ที่พัดนั่นจะใส่ถุงไง
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้คือถ้าจะกินเลยได้เลย
เอาได้แล้ว
ได้เลย
เฮ้ย
ปึ๊บ
อ้าวดู
พึ่ง
หยุดที่
7 นาทีกว่าๆนี่เพราะฉะนั้นทุกคนนะเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดูกัน
713 เดี๋ยวไปกิน
แล้วก็เดี๋ยวเราชิมกันไหม ชิมกันไหมว่ารสชาติที่แบบ อยากมาลองสักครั้งเนี่ยคืออยากตามมากินนานแล้ว
ครับ
แล้วก็ปี 2023 เนี่ยตามมาดูตามมาเยี่ยมป้าหน่อยว่ารสชาติเนี่ยเหมือนเดิมไหมแล้วก็ยังรอนานอยู่หรือเปล่า
นี่
นะครับผมลองไปชิมไหม
ลองไหมลอง
ลองชิมไหมถ่ายอินเสิร์ตก่อนไหม
สักหน่อยสักหน่อยไป ลอง
ไก่ด้วย
ไก่ร้องกับบ้าน
เช้าแล้วเหรอ
จะเย็นอยู่แล้วเพิ่งร้องเหรอเนี่ย
ทุกคนอันนี้ออกจากร้านป้าเฉื่อยมาแล้วนี่ครับทุกคน เคปในตำนานของโชคชัย 4สถิติรอเป็น10 ชั่วโมงแล้วทำไมใน YouTube มันเขียน22มึงไปทำอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิหรือนอนอีก10
<laughs> อ๋อคือหลับเลยคิว
ต้องมารับคิวใหม่
ก็มาอีก10ไง
แล้วก็มาอีกวันหนึ่ง
กลายเป็น 22
แล้วก็เขียนว่า 22 ชั่วโมง
พอดี
อันนี้บอกก่อนว่าไส้ทุ่มๆไส้ค่อนข้างที่จะไม่งกเราให้เขาลองก่อนดีไหม
ให้เขา
ตัวนี้
เพราะปากมันจ่อแล้วอ่ะ
ก่อน
ลองไอ้พี่บังก็ลองก่อนเลยดีกว่าเอ้า
นิวเทลล่าอะไรของเป็นอะไร
พี่บังไปก่อนของพี่บังเป็นอะไร
นูเทลล่ากับเนยถั่ว
โอ้โห เย็ดเท่
กรอบเป็นแป้งปอกเปี๊ยะเลยอ่ะ
โอ้หนัก
กรอบจริง
คุณให้ดูอีกทีหนึ่งความกรอบ
โอ้โห
ใช่รู้สึกว่าเยอะไหมเนี่ยมันปิ้นมาถึงข้างบนเลยนะ
เยอะ พังเลย
เอาโอ้ย
โอ้ย เนี่ยมันปิ้นมาถึงข้างบนเลยนะ
โอ้โหแลบอ่ะโอ้โห
เพราะว่าปกติอะไส้มันไม่ได้ปิ้นมาขนาดนี้นะคุณ ลองไส้หวานก่อนอันนี้ของผมเป็นนูเทลล่าฝอยทองครับทุกคนครับ
ครับ โอ้โห กรอบนี่กรอบ
มันอีกนิดนึงมันจะเป็นทองม้วนแล้วอะ
เอาเหรอ
และความกรอบอะใช่เลย
หอมนะทองม้วนอ่ะ
ความกรอบนี่คือกรอบ คุณลองหักเลยอ่ะคุณลองหักแป้ง
ได้ยินก็แบบ เนี่ยปลอกปลอก
โอ้โห โอ้โหที่ก๊อกกักก๊อกกักโอ้โห
เหมือนกินเลยเหมือนกินขนมถุง
เออ
โอ้โหหนัก
กันอะ
เออเหมือนขึ้นขนมกรุบกรอบอ่ะ
อันนี้คือแป้งนะ
ใช่แค่แป้ง
First impression กับแป้งคุณป้าเขานะ
ครับ
กรอบชัวร์ แล้วผมว่าเนี่ยเราก็เดินออกมาเนี่ยถ้าสมมติไปซื้อที่อื่นเนี่ยผมว่าย้วยแล้วนะ
ย้วยหมดแล้วเนี่ยขอบขอบไปแล้ว
ย้วย
ยังไงก็ย้วยแล้ว
ใส่ถุงไงก็ย้วย
แต่ว่าด้วยส่วนผสมของแป้งเขาส่วนผสมมามันพอดีที่ทำให้แป้งอ่ะมันอยู่ทรงได้
พอดีเป๊ะเลย
แล้วก็ระยะเวลาในการอยู่บนเตาความร้อนบนเตา ทุกอย่างนะมันทำให้แป้งมันเป็นแบบนี้ เนี่ย
โหปิ้นแล้ว โอ้โห
ฝอยทอง
ทองเป็นก้อนเลย
นี
นี่่แค่นี้แล้วเหรอ
เบาหวานในร่างกายดีใจเลย
โอ้ <laughs>
โอ้นี่ของหวานมาเว้ย
อร่อยไหมลูกพี่ เยอะนะ
ฝอยทองก็รสชาติดีนะ
ถ้าเปรียบเทียบของคุณอ่ะของคุณมันเป็นครีม2อันไง
เออ
นูเทลล่ากับเนยถั่วไง
ได้ไหม
ได้คนละแบบ
มันจะรู้สึกบางๆกว่าไหมมันไม่ค่อยมีเนื้อมีหนังวะ
ใช่แต่ว่าช็อกโกแลตมันหนาอยู่
หรอ
มันยังได้รสชาตินูเทลล่า
ผมว่ามันเต็มปากเต็มคำเว้ยแป้งกรอบ แล้วไส้เต็มปากเต็มคำ ลองของคุณไหม
อันนี้ก็น่ากินนะ
กรอบไหมของคุณยังกรอบอยู่ไหม
กรอบดิ
หล่นอีกแล้ว
ดีเลยมันหวานมันแต่มันจะไม่หวานมากกันนะ
ตัวแป้งกรอบยังไงก็กรอบ
กรอบมาก เฮ้ย
เฮ้ย ของผมไม่นี่แล้วนะเริ่มแล้วนะ
เริ่มเลยเริ่มนุ่มแล้ว
เริ่มนุ่มแล้วนะเหมือนที่ป้าบอกเลย
อ๋อว่าเป็นน้ำไง
เหมือนที่ป้าบอกเลย
มันทูน่ามันก็มีน้ำไง
เออมัน
ซอสมันก็มีน้ำ
ถ้าชุ่มแต่ลองดิของผมน่าจะต้องชุ่มที่สุดแล้วแหละแต่ลองดูมันจะกรอบไหม โอ้โห ป้าโกหกเนี่ย
ลองตูดให้คุณลองกัดจากตูดมาก่อนเลย
ลองแล้วตูดน่าจะใช่
เออ
ตูดน่าจะเปียกแน่
ตูดน่าจะเปียกแน่ ดังชวบ
เฮ้ยผมว่าอร่อยตอนนี้ได้บลูเบอร์รี่กับนิวเทลล่า
แต่ว่าถือว่าเข้านะบลูเบอร์รี่นูเทลล่าโอเค
โอเค
คุณลองผสมไปเลยดิ
ทูน่าบลูเบอร์รี่
หมูทะเลย
รวมกันทั้งหมด
เหมือนไข่กระทะเลย
มั่วซั่วไปหมด
เออ
แต่ว่ารวมๆนี่คือยืนยันเลยว่า กรอบอร่อยไหมสำหรับเครปญี่ปุ่นผมว่าเป็นเครปที่อร่อยนะ
อร่อยเลย
เพราะว่าเขาขายราคาที่100นะ2ไส้100 บาทนะอาตีไปคร่าวๆนะ2ไส้100 บาททุกวันนี้ไม่รอคิวแล้วเพราะฉะนั้นตามมากินได้เลย
ครับ
ใครอยากกินตามมาที่ตรงลาดพร้าววังหินโครงการพาซ่าลากูนป้าแกไม่มีเบอร์นะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเบอร์แต่บอกว่าเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ยกเว้น
วันหยุด
วันหยุด
<laughs> มี2 วันเดือนมี2 วัน
แล้วถามป้าหยุดวันไหน ไม่รู้ ก็ต้องตามป้าเขาอะนะตามป้าเขาเนอะก็ดูเอาลองสุ่มมาเอาประมาณนี้เปิดป้าบอกเปิดกี่โมง
เปิดเที่ยงเปิดเที่ยง
เปิดเที่ยง
ป้ามาเปิดเที่ยงแล้ว
ปิด3 ทุ่ม
ปิด3 ทุ่ม
เที่ยงถึง3 ทุ่มครับเที่ยงถึง3 ทุ่ม
ครับ
นะคร่าวๆประมาณนี้ครับทุกคนครับ
ครับผม
นำเสนอกันอีกหนึ่งตำนานร้านอร่อยแล้ววันนี้EaterOat และทีมงานลากันไปก่อนครับทุกคนครับแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราเอาใครชอบคลิปประมาณนี้นะ แบบไม่ต้องไปตามเทรนอยากเอาร้านอร่อยก็บอกกันได้นะ
เอาเทรนที่มันหมดไปแล้วก็ได้
เราอาจจะตามไปถ่ายให้ดูกันว่ายุคนี้เป็นยังไงบ้าง น้ำมันกินครึ่งเดียวเองแล้วน่ะ
มันแตกหมดเลยอะ
เอาผมให้คุณปิดคลิปให้ผมหน่อย
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยทุกวันนี้เนี่ยมันไม่เด้งแล้วฮะ
<laughs> ไม่รู้ไปเด้งช่องใครนักหนา
มันต้องมีปฏิสัมพันธ์กันไงมันถึงจะแบบเด้งขึ้นก็ฝาก
กดให้หน่อยมันมีปุ่มอะ
กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม แล้วใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็กดด้วยฮะไม่ล้านสักทีเมื่อไหร่พี่จะล้านเนี่ย
<laughs>
อีกกี่หมื่นวิววะ
กี่ซับ
25,000 ยากชิบหาย 25,000 25,000ครับแค่25,000เอง
เอาหน่อย <laughs> ก็ต้องไปทำอะไรวะต้องถึงล้าน
ใครที่ยังไม่กดโอ้โหไม่เมตตาเลยเหรอเนี่ย
ตั้ง 25,000 คนเนี่ย
ดูตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย
เมตตาเถอะนะ25,000เองให้มันถึงล้านล้านสักทีเถอะ ป้าไม่เชื่อหรอกยอดวิวคุณเนี่ยเฉย
เฉยชิบหายเลย
เฉยชิบหายเลยแล้วผมกด subscribe ให้กันด้วยนะถ้าดูแล้วชื่นชอบนะวันนี้เราลากันไปก่อนคร่าวๆประมาณนี้
นะฮะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับตามมากินตามมากิน นะ
ไปแล้วบังแจ๊
ไปไหนอะ